ตอนนี้คอทุเรียนก็โชว์ภาพถ่ายภาพ ผ่าน Facebook โซเชียลมีเดียอวดกันนะครับว่าใครได้กินทุเรียนแล้วบ้าง แต่วันนี้ผมมาถึงสวนแล้วครับ สวนทุเรียนพลอยริมธารอยู่กับพี่บอล สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับ
อีกปีหนึ่งที่มาเจอนะครับ
<laughs>
ก็เป็น สวนที่ผมคุ้นเคย แล้วก็พี่วอนก็เป็นคนที่คุ้นเคย อยากจะ พูดถึงทุเรียนทองผาภูมิปีนี้
อืม
ตั้งแต่ เรารู้จักกันเมื่อหลายปีก่อน จนตอนนี้สวนทุเรียนที่ทองผาภูมิสวนพลอยริมธารเนี่ย สามารถที่จะให้ผลผลิตแล้ว มีกี่ชนิดมีกี่สายพันธุ์
อ๋อ ที่สวนนี่ก็จะปลูกแบบ เบญจพรรณนะ แต่ว่าหลักๆก็คือหมอนทอง ปลูกในเชิงธุรกิจ แต่ว่าเราก็มีให้กินทุกสายพันธุ์ ตอนนี้จะมี นกหยิบฮะ หลงลับแล ชะนีไข่ นี่แหละ ตอนนี้กำลังมีให้กินแล้ว นะปีนี้นะ
ครับ
เนี่ย
ถ้าคนที่ดูรายการอยู่ แล้วบอกว่าอยากจะมากินทุเรียนที่สวนพลอยริมธารให้มาได้ช่วงเดือนไหน
เดือนพฤษภาปลายเดือนครับ
ก็เดือนนี้
ที่สวนนะ
ครับ
หมายถึงว่าเฉพาะที่สวน มันจะมีเงาะ มีมังคุด มีทุเรียนจะให้กินสับเสร็จในภายใน ช่วงนี้มีทุกอย่างผลไม้จะมี
ครับ
ให้กินกัน แบบ ได้รสชาติ
ครับ แล้วทุเรียนที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่ว่าเป็นทุเรียนดอกแรก
ดอกแรก อันนี้คือดอกแรก
อธิบายให้ฟังหน่อยว่าดอกแรกเป็นยังไง
<laughs> คือมันเป็นดอกแรก คือมันในฤดูกาลจะมีดอก นอกฤดูนี่นะ มันจะออกก่อนเขา มันไม่มีมาก ต้นหนึ่งอาจจะมี แค่ นิดๆหน่อยๆ ต้นหนึ่ง5 ลูก10 ลูกประมาณเนี้ย มันก็จะแก่ก่อนเพื่อนเขา อันนี้นะคือดอกแรก
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือหมอนทองเนาะ
อันนี้คือหมอนทอง
ครับ
นี่อันนี้คือหมอนทอง นี่ก็หมอนทอง ที่จะได้กินก็คือปีนี้มีนกหยิบ หลงลับแล นี่นะ แล้วก็นวลทองจันทร์ อันนี้คือมีให้กินแล้วในสวนนะ
ครับ
ต่อไปอาจจะมีหนามดำโอสีใช่ไหมพวกนี้มันจะมีอีก เยอะสายพันธุ์
มูซานคิงยังไม่ได้เนาะ
มูซานจริงปีหน้า ปีหน้า <laughs> ปีหน้าจะมี
จำได้
มูซานจริงได้กินแน่
มูซานคิงมาดูต้นแบบ 2-3 ปีที่แล้วยังไม่ได้เนาะ
มันได้เพิ่งจะได้4 ปี คือปีหน้าได้กินแน่มูซานจริงนะ
ครับ อยากให้พูดถึงความพิเศษของทุเรียนทองผาภูมิ มันมีความพิเศษยังไงในส่วน อย่างที่เห็นเนี่ย ทุเรียนทองผาภูมิเนี่ยมันมีความอร่อยยังไง
คือผู้บริโภคเนี่ยนะ มันจะอธิบายได้นะ คือรสชาติเนี่ย คืออย่างคือคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ เนื้อมันจะเนียน หวาน
ครับ
หวานน้อยแต่มันจะมันเนียน เนื้อละเอียด
ครับ
มันต้องชิมผู้มารับทานเขาจะ ให้ ข้อคิดเห็น ชื่นชมเราได้
ครับ
มันเป็นตอนนี้ทุเรียนทองภูมิเป็นทุเรียนแบบเขาขอ GI แล้วนะ นี่ตอนนี้เป็นทุเรียน GI อันนี้ เฉพาะถิ่นเป็นผลไม้เฉพาะถิ่น อันนี้ขอได้แล้ว ปีนี้ อันนี้
ทีนี้ ถ้าเผื่อว่าราคาปีนี้เปรียบเทียบราคาทุเรียน ปีนี้กับปีที่ผ่านมา ชาวสวนเราคิดว่าราคามันจะ ทำให้อยู่ได้ไหม
โอ้ปีนี้ราคาซื้อว่า ดีกว่าทุกปีที่ปลูกทุเรียนมานะ <laughs> คือแนวโน้มมันนะ ไม่น่าจะต่ำกว่า100ไม่น่าจะต่ำกว่านี้
อืม
ตอนนี้ก็เขาซื้อกันอยู่ประมาณ100 กว่าบาท
อืม
ถ้ากล่องตอนนี้เขาคัดตามเบอร์ก็เหมือนราคาจันทร์แต่ถ้าผู้บริโภคมาซื้อกินที่นี่จะแพงกว่าแถวตะวันออกนะ ทุเรียนที่นี่แพงกว่าผลไม้
อืม ความพิเศษของทุเรียนทองผาภูมิเนี่ยเป็นทุเรียนภูเขา อันที่หนึ่งนะ เป็นทุเรียนภูเขา ดินภูเขา
ที่นี่มันเป็นปากปล่องภูเขาไฟ พวกนี้มันจะมีแร่พวกกำมะถัน เป็นหลักใช่ไหมล่ะ แร่กำมะถันทำให้สีผิวเนื้อ
ครับ
มีคุณสมบัติที่โดดเด่น นี่คือทุเรียน
นอกจากนั้นได้น้ำที่บริสุทธิ์ที่มาจากทุ่งใหญ่นเรศวร
ทุ่งใหญ่ ในสวนอันนี้นะที่สวนนี่นะเป็นน้ำมาจากทุ่งใหญ่
อ่ะ ฮะ สวนพลอยริมธารเนี่ย ด้าน ซ้ายมือผมเนี่ยจะขนาบไปด้วย ลำคลอง
ลำคลองด้านทุ่งใหญ่
อะไรเพราะฉะนั้นดินดี ดินคุณภาพดินภูเขาปากปล่องภูเขาไฟ ได้ น้ำที่บริสุทธิ์มาจาก
น้ำใสสะอาด
ทุ่งใหญ่นเรศวร ไม่แปลกใจเลยที่ทำให้ทุเรียนที่ทองผาภูมิเนี่ยจะเป็นทุเรียนที่อร่อย ทุกๆสายพันธุ์ ที่เห็นอยู่นี้คือเป็นทุเรียนดอกแรก
ดอกแรกหมอนทอง
นะ นอกจากทุเรียนที่สวนมี อะไรที่จะได้กินบ้างถ้ามาช่วงสักปลายเดือน พฤษภาคม
มันจะมีเงาะ มังคุด นี่แหละที่มีเป็นของที่ว่าที่คนเขาชื่นชอบนะคือผลไม้ท้องถิ่นคือเงาะทองภูมิมันจะดัง
ครับ
รสชาติมันจะพิเศษกว่าเขา
เงาะทองผาภูมิก็คือเงาะที่ลูกเล็กๆแล้วก็สีสันเนี่ย
เนี่ย ภูมิ เงาะ GI มันจะร่อนกรอบ
สีเนี่ยมันจะไม่ออกแดงมันจะออกส้มๆเขียว
ออกส้มเหลืองเขียวๆเขาจะกินเป็นเงาะลักษณะเงาะสามสี
ๆ
เนี่ยเขาไม่กินแบบเงาะแดงเหมือนของจันทบุรีนะ
ครับ
ที่นี่นะ
ฮะ
อันนี้คือรสชาติของมัน เอกลักษณ์ของมันเป็นเอกลักษณ์ เงาะทองภูมิ
นอกจากเงาะแล้ว ก็มีส้ม
มีส้ม
ส้มกี่ชนิด
ส้มโอ ส้มโอส้มเช้งส้มโชกุนที่สวนนี่นะ
ครับ
เนี่ยที่มี เนี่ยสำหรับพวกที่มาเยือนสวน จะได้ชิม เนี่ยนี่ครับ
ปีนี้ทุเรียนผลผลิตเป็นยังไงครับ
ปีนี้ที่สวนรู้สึกว่ามันจะมี2รุ่นนะครับ รุ่นที่จะออกปลายเดือนพฤษภาเนี่ยมันก็ ไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะมาสัก 4-5 ตัน แต่ถ้ากรกฎาน่าจะประมาณสัก30กว่าตันถึง40ตันน่าจะประมาณนี้ในส่วนมี2รุ่น
ครับ
ปีนี้เพราะว่ามันออกน้อยอยู่
ครับ
ถ้าปีหน้าก็น่าจะมากกว่านี้เป็น2เท่านี่นะ
แนวทางการทำตลาดของที่สวน นอกจากขายโดยตรงแล้วเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในช่องเบอร์เนี่ยนะฮะแล้วติดต่อสักช่วง ปลายเดือนพฤษภา
พฤษภา
ติดต่อมาว่าสวนพลอยริมธารเนี่ย มีทุเรียนให้ชิมหรือยัง
ให้ชิมครับครับครับนี่ได้หลังจาก20ไปนี่
นะฮะ
มันจะ
มาเลยไม่ผิดหวัง
มาเนี่ยไม่ผิดหวังเนี่ย
นะครับผมทึ่งในรสชาติของทุเรียนที่นี่นะคือมันจะมีเอกลักษณ์ของทุเรียน มันจะมีเอกลักษณ์ของเนื้อทุเรียนมันจะมีเอกลักษณ์ของกลิ่นทุเรียน บอกไม่ถูก ก็เคยกินทุเรียนมาจากทุกที่นะครับกินจากหลายๆที่เนี่ย ต้องบอกว่าทุเรียน ทองผาภูมิเป็นทุเรียนที่ ผมกับพี่วอนช่วยกันฟูมฟักสร้างชื่อเสียงมันขึ้นมาด้วยกันนะฮะจากสวนเล็กๆนะฮะจากที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักทุเรียนทองผาภูมินะ
ครับ
จนบัดนี้ผ่านมาจนถึงปีนี้ผมเชื่อว่าทุเรียนทองผาภูมิก็แล้วเป็นทุเรียนที่ได้รับการยอมรับ แล้วทราบว่าตอนนี้มี สวนใหญ่ที่ทำลง
สวนใหญ่ครับ ทำโรง
คิดว่าแนวโน้มแบบนี้มันจะมีผลกระทบหรือส่งผลดีกับชาวสวนเรายังไง
ทำเป็น มันน่าจะเป็นผลดีมากกว่าเพราะว่า ชาวโรงนี่นะเขาต้องการปริมาณมาก ตอนนี้ออเดอร์ต่างชาตินี่มันไม่พอนะ
ครับ
ปัจจุบันนี่นะเขาต้องการมากยิ่งทุเรียนทองภูมินะ ปีที่แล้วแกไปเสนอที่เมืองจีนเลย
ครับ
แล้วผลตอบรับเขาชอบมาก เมื่อก่อนก็ไปที่สยามพารากอนนะ คนไม่เคยกินว่าเป็นทุเรียนทองภูมิพอเขาได้กินแล้วตกใจทำไมมันถึงจะแบบนี้เขาว่านะอันนี้ เคยไปตีเมืองหลวงมาแล้ว <laughs> อันนี้เคยไปตีเมืองหลวงมาแล้วที่สยามพารากอน
เออ ครับ